ใส่กล้องหลังพี่น้องมื้อนี้จ้า ตำแจ่วบักเขือเลนบักขามน้อย ส้มผัก กับปลาทูตัวหนึ่งปลาทูปิ้งมื้อนี้บ่ได้นึ่งใส่ผัก แต่มีผักสดติผักกระโดน ผักกระโดนแล้วก็บัก ถั่วพูอันเก่า ข้าวเหนียวไปค่ะพี่น้องกินข้าวเช้าได้มื้อนี้หิวแต่มื้อคืนกินข้าวบ่พอกันละหยอดน้ำส้มแล้ว กินไว้มื้อคืนมาหยอดมื้อเช้าแล้วก็ เฮ็ดแนวกิน มา ตำแจ่วปิ้งปลาทูส้มผักป้าเรามาขายให้มื้อเช้านี่ มาค่ะสวัสดีค่ะข้าวเช้าอีหลีเด้อมื้อนี้ใส่กล้องหลังพร้อม ไปหลายมุมแล้วพี่น้องจนกับเขาสิคายเครื่องแล้ว <laughs> มันสะท้อนแสงไป ตำมัน แจ่วปลาแดก ใส่บักเขือเลนแล้วก็ใส่บักขาม ไป ส้มผัก บักพริกหน่วยก็มีขันบ่เผ็ดพอ <laughs> ปิ้งปลาทูก็เลยโตกับผู้เฒ่า กินไปมั่วบ่ได้เดี๋ยวมันสิมากวน ไปพี่น้องหิวเมื่อคืนกินบ่คัก กินกับก้อยกุ้งเด้เนาะ มันบ่มีหรอกพี่น้อง ไว้ไปตลาด ปลาทูนี่ก็ไปซื้อบ้านฝรั่งเพิ่นมา ยามมื้อแลงก็ลงเวียกลงงานซะ 3-4 โมง <laughs> ยืนจังกาอยู่ใต้ กินมาดูนะพี่น้อง ไป ตำแห้งมาได้เลยความ <laughs> เดี๋ยวว่าตัดเด้อ ลบความจำมาเลยเด้อ กินอยู่กับห้อง <laughs> ห้องก็ได้ ทางไปตลาดจำไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ขึ้นมา เดี๋ยวป้าเพิ่นมาขายให้เพิ่นไปตลาดลาวมา อย่างละ10 บาท20 บาท ใครได้ไม่เนื้อปลามัน จะกินซั่วข้าวปุ้นมื้อนี้จักสิได้กินบ่ได้กิน สิไปตัดแต่งกิ่งต้นมะพร้าว เด็ดก้านมะพร้าว มันแห้งนะพี่น้อง มันหล่นลงมาแล้วก็ย่อยเตะเสะตะสะอยู่ แห้งแห้งแห้งแล้ง คันฝนก็ฝนคัก จำแห้งก็บ่ได้ย่านขวม <laughs> อันตัดต่อบ่เป็นเด้อพี่น้อง อีเมล Gmail หยังก็เต็มหมด ได้จังไดก็ลงจังซั่น <laughs> บ่ได้ขี้คุยเขาว่าเฮ็ด YouTube <laughs> บ่ผ่านจักเทื่อ สองตัว 45 บาท ปลาทู <laughs> ตัวละ20 กว่าบาท คุมเวลาได้บ่เนี่ย แจ่ว ดีแล้วว่ากินผู้เดียว หลายคนสุดเลย ใส่ปลาแดกสองตอน ใส่บักเขือเทศ ย่างบักเขือเทศ ใส่บักขามหน่วยหนึ่ง แค่บักนาว ไปใส่ต้มมาม่า ไป แซ่บ บ้านนอกคอกนา กินไปเมื่อคืนนี่ มาหยอดมื้อเช้านี่ พี่ยังจน โซโลอยู่ลูกข่อยก็ได้ สวนสัตว์ ตีกันมีสองตัว บักครับ ฉ่ำๆ เลยปลาแดก กับอันบักเขือเทศตำด้วยกัน แล้วบักเขือเล่น <laughs> อย่าตีกันเด้อ ตื่นออกกันมาแล้วก็ตีกัน โอ้ มันนี่ก็นอนเว้นหั่นแหล้ว แซ่บพี่น้อง สงสัยสิได้จ้ำมันนี่ละ พอเบิ่งอาการแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดบ่อหินพี่น้อง ง่ายกุ๊บสิ ปานนั้นห้ามชาวไร่ชาวนาบ่ให้เผา เจ้าของเอาหินมาลงต่ำต่ำนะ ง่ายง่อง รถหิน รถทราย เสียวไปหมดนี่ไปไสบ่ได้ยัง กินเอา กินเอา ว่าแม่นถืกตัดหรอบ่ <laughs> คันตัดตอนใดก็ตัดตอนนั้นเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่ข้างหลัง เอา ส่ำนี้ล่ะค่ะ กินต่อล่ะ ขอบคุณค่ะ มันสิโดน <laughs> ไปกดแล้วบาดนี้